สวัสดีค่ะชาวราศีกันย์นะคะ มาแล้วกับพลังงานนะคะของชาวราศีกันย์ เรามาดูซิว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณในอีก 9 วันนี้นะคะ ชาวราศีกันย์ ขอพลังงานชาวราศีกันย์ทุกๆท่านเลยค่ะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณในอีก 9 วันนี้ คุณกำลังที่จะได้พบเจอกับอะไร พลังงานชาวราศีกันย์ในช่วง 9 วันค่ะ ชาวราศีกันย์ Princess of Swords นะคะ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะคะ ก็ขอให้เชื่อมั่นกับตัวเองค่ะ ในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ เหตุและผล การเคลียร์ปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดในเรื่องของการสะสางเกิดขึ้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคุยราบรื่นไหมนะคะ หรือเราคิดมากไปเองหรือเปล่านะคะ ใช้สมาธิสติกับตัวเรา ใช้เหตุและผล ใช้หลักการในการคุย การเจรจาอย่างช้าๆ ลดเรื่องของความใจร้อนลงนะคะ บางท่านอาจจะได้รับการติดต่อการพูดคุย การเคลียร์การสะสางอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ราศีกันย์ในช่วง 9 วันนี้ค่ะ Prince of Cups นะคะเขาเรียกว่าอาจจะมีใครเข้ามาพูดคุยกับคุณ อาจจะมีใครเข้ามาจีบคุณนะคะ หรือว่ามีใครชอบคุณอยู่มากเกินกว่าเพื่อนนะคะ หรือว่าบางท่านในช่วงนี้เขาเรียกว่าเสน่ห์ความสุขความอุดมสมบูรณ์ในตัวตนของคุณมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ อาจจะมีใครเป็นหนุ่มใหญ่สาวใหญ่เข้ามาชอบเข้ามาพูดคุยจีบๆคุยๆนะคะ ได้คุยกันได้รู้สึกดีมีความสุข ก็ขอให้คุยแบบเพื่อนคุยแบบใจเย็นไปก่อนนะคะ ช้าๆได้พระเล่มงาม ถ้าไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างจะออกไปนะคะ ไพ่หล่นมาแล้วค่ะ The Lovers นะคะ ชาวราศีกันย์นะคะ อาจจะมีใครเข้ามาชอบคุณมากเกินกว่า 1 คนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใช้เวลาการกระทำคำพูดระยะทางทุกสิ่งทุกอย่างในการตัดสินใจนะคะ ให้เป็นเพื่อนไปก่อน คุยแบบเพื่อนไปก่อน ใจเย็นๆช้าๆ เรียนรู้แบบธรรมชาติ ค่อยเป็นค่อยไปในความสัมพันธ์ เป็นเรื่องของ soul connection เป็นเรื่องของแรงดึงดูด เป็นเรื่องของเคมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น แล้วมันอาจจะต้องใช้เวลาจริงๆนะคะ ใจนิ่งๆไว้ ร่มๆไว้กับความรักความสัมพันธ์ อะไรที่ได้มาเร็วมันจะพังเร็ว อะไรที่ได้มาอย่างช้าๆมันจะมีคุณค่ามากๆเลย เพราะนั้นคุณมีเสน่ห์นะคะ อาจจะมีใครมาสารภาพรักมาชอบ หรือมาจีบคุณไปมาๆนะคะ ก็ใจเย็นไว้ค่ะ เพราะว่าคุณกำลังที่จะได้พบเจอพบรักกับคนที่ใช่กับโซลเมทนั่นเองนะคะ บางท่านกำลังที่จะได้ตัดสินใจว่าจะเลือกคนนี้ดีนะคะ หรือไม่ดีนั่นเองนะคะ ว้าว 10 เหรียญนะคะ การเงินกำลังจะเข้ามาบางท่านได้รับในเรื่องของเงินก้อน ได้รับเรื่องของการเงินนะคะ เงินก้อนที่กำลังจะเกิดขึ้น ได้รับอสังหา ได้รับสิ่งของชิ้นใหญ่ๆ เช่นบ้านรถ หรือว่ามี plan ที่จะทำอะไร หรือว่ามี plan เกี่ยวกับทำอะไรกับเกี่ยวกับคนรักคู่รัก แต่ว่าถ้าจะมี plan ทำอะไรแล้วก็จะต้องระวังให้ดีนะคะ ถ้าใครเพิ่งมาคุยกับเราแล้วชวนเราไปทำอะไรบางอย่างนะคะ ที่มันเร็วไป อันนี้ต้องใช้สติสมาธิกับตัวเรานะคะ ที่พูดถึงนี่คือ อะไรที่มันเป็นเรียลจริงๆนะคะ เช่นคุณกำลังปรึกษาหารือในเรื่องของการลงทุนกับธนาคารนั้นๆ ก็ปรึกษาในผู้ที่มีด้านเชี่ยวชาญในเรื่องของธนาคารนั้นๆเลย เพื่อลงทุนระยะยาวเกี่ยวกับการเงินการงาน การเงินในการลงทุนในอนาคตนะคะ แบบยาวๆนะคะ แบบ 5 ปี 10 ปีจะเกิดเรื่องของความมั่นคงออกดอกออกผลขึ้น บางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เขาเรียกว่า วางแผนอนาคตนะคะ ที่จะได้ของชิ้นใหญ่ หรือว่าการลงทุนบางอย่างที่ทำให้คุณได้เติบโตมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองนะคะ บางท่านโหแบบเขาเรียกว่าส่งผลบุญบารมีในช่วงเร็วๆนี้เลยนะคะ เกิดในเรื่องของการ ได้โปรเจกต์ชิ้นใหญ่ในเรื่องของการงานการเงินเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เรียกว่าได้พบรักเจอรักกับคู่ชีวิตคู่แท้และคนที่ใช่เข้ามาเรียนรู้ความสัมพันธ์สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกัน บางท่านถึงเวลาที่จะมี plan วิวาห์เรื่องของการแต่งงานหรือว่าการสร้างชีวิตคู่ด้วยกันอย่างมั่นคงมั่งคั่งแล้วในอนาคตนั่นเองนะคะ ก็ตัดสินใจให้ดีๆนะคะ หนึ่งในนั้นจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเป็นรักแรกพบและเป็นรักที่มั่นคงนะคะ แต่3ดาบออกมาคืออุปสรรคนะคะ ในความสัมพันธ์ หนึ่งในนั้นคือคนไม่ใช่ หนึ่งในนั้นคือคนที่ใช่ของคุณนะคะ ใจเย็นๆไปก่อน อย่างที่บอกค่ะ ในการกระทำการเรียนรู้ระยะทางคำตอบจะพิสูจน์ให้คุณได้รู้เองนะคะ อดีตที่ผ่านมาประสบการณ์จะทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเราจะเจอคนที่ใช่หรือไม่ใช่ หรือว่าเราจะเจอคนดีหรือไม่ดีนะ จงใช้ สมาธิสติในการคุยการเรียนรู้คนนะคะ ความรู้สึกของเราเราต้องใจเย็นๆ นิ่งๆไว้ก่อนนะคะ ไม่ว่าจะทำกิจการการใด เรื่องการลงทุน การงานอะไรที่เป็นของชิ้นใหญ่ต้อง คือจะทำการใหญ่ต้องใจนิ่งใจแข็งให้มากๆ ความรักก็เหมือนกันนะคะ แน่นอนค่ะ 3 ดาบ ความวิตกกังวลนะคะ หรือว่าเกิดในเรื่องของบุคคลเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อุปสรรคเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นต้องตัดสินใจดีใจเย็นนะคะ ระวังเรื่องของสุขภาพนะคะ ภายในเรื่องของหัวใจเรื่องของความคิดมากความวิตกกังวลความเครียดนะคะ ทานอาหารดื่มน้ำพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่เช่นนั้นจะเกิดเรื่องของการภูมิคุ้มกันตกต่ำภูมิคุ้มกันต่ำเกิดเรื่องของการอักเสบเกิดเรื่องของไวรัสเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของความเครียดความสะสมเดวิลนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นอุปสรรคหรือว่าสิ่งเสพติดนะคะ เช่นเราอาจจะเสพติดโซเชียลมากเกินไป ทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง ทำให้เราสูญเสียในเรื่องของการคุยกับตัวเอง ทำให้เราแบบไม่ได้อยู่กับตัวเองอะค่ะ สมองความคิดของเราไปอยู่กับโซเชียลหมดแบบนี้ก็ไม่ดี ไม่ได้ เราต้องดึงของเราสติของเรากลับมานะคะ ลดเรื่องของการเล่นโซเชียลลงอยู่กับปัจจุบันโฟกัสกับปัจจุบันนะคะ คือเขาเรียกว่าต้อง active ตัวเองให้มากๆนะคะ เพราะอาจจะมีอะไรที่ทำให้คุณต้องรู้สึกว่า ไม่สบายใจ นะคะ ไม่สบายใจทุกข์ใจหรือปัญหาความคิดมากในช่วงเร็วๆนี้นั่นเองนะคะ อย่าให้ใครมาหยิบยืมเงิน นะคะ เด็ดขาดนะคะ จงหวงแหนทรัพย์สมบัติการเงินของตัวเองให้ดีนะคะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของการเข้ามาหยิบยืมเข้ามาหลอกล่ออะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ มีสมาธิสติกับตัวเองอยู่เสมอนะคะ วางแผนเรื่องของการเงินการงานของตัวเองให้ดีนะคะ8ถ้วยอะไรที่มันค้างคานะคะ คนไกลคนที่คุณและเขามีอุปสรรคในความสัมพันธ์หรือว่าเป็นประเด็นกัน เขาคิดถึงคุณเขารอคอยคุณ เขาอยากที่จะได้พูดคุยกับคุณหรือว่าเคลียร์กับคุณนะคะ6ดาบบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจหวังนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีอุปสรรคมีเรื่องของความตึงเครียดเกิดขึ้นนะคะ ใจเย็นๆช้าๆได้รับโอกาสได้มีโอกาสได้มีทั้งเงินก้อนเข้ามามีทั้งโอกาสได้โอกาสเสียนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรในชีวิตของเราก็เกิดความเสี่ยงได้ทั้งนั้นค่ะ มีความเสี่ยงแค่เรานั่งเฉยๆก็เกิดความเสี่ยงแล้ว เพราะว่าเราอาจจะเป็นอะไร ก็ไม่รู้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในทุกๆเรื่องในด้านสุขภาพในด้านของการเดินทาง แล้วก็ มองย้อนกลับไป โต๊ะที่ทำงานเสมอ มองย้อนกลับไปว่าลืมล็อกประตูกุญแจหรืออะไรไหมแบบนี้ต้องระวังในทุกๆเรื่องนะคะ เพราะว่าไพ่กำลังสื่อสารในเรื่องของความค้างคาความวิตกกังวล แล้วก็ความวุ่นวายนะคะ ที่เราจะต้องสูญเสียไปกับสิ่งรอบตัว เพราะฉะนั้นต้องโฟกัสกับตัวเราเอง คุณกำลังเดินก้าวเข้าสู่สิ่งที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จแบบมั่งคั่งร่ำรวยในอนาคต ถึงแม้มันจะมีอุปสรรคขึ้นมาก็ เขาเรียกว่า อย่าท้อค่ะนะคะ ลุกขึ้นมาสู้ใหม่นะคะ สู้ใหม่ในทุกๆวัน แล้วก็ ท้อได้แต่อย่าถอยนะคะ ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมานะคะ เปลี่ยนพลังงานเป็นพลังบวกๆทันทีเลยนะคะ Reconsider นะคะ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะคะ ในช่วงเร็วๆนี้คุณอาจจะต้อง พิจารณาใหม่ทบทวนใหม่ คิดทบทวนให้ดีนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่คุณตัดสินใจนะคะ control อารมณ์ความคิดของเราทุกสิ่งทุกอย่างให้ดี เพราะว่าอาจจะได้ตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่กำลังที่ทำให้คุณ ได้มีความสุขกว่า อะไรที่ตัดสินใจแล้วมีความทุกข์ นั่นคือสัญญาณไม่ดี อะไรที่ตัดสินใจแล้วมีความสุข นั่นคือสัญญาณที่ดีค่ะ เพราะชีวิตเราเราเลือก เราตัดสินใจ เราสร้างเองได้ It's up to you ขึ้นอยู่กับคุณตัดสินใจนะคะ เร็วๆนี้ เพราะฉะนั้นต้องตัดสินใจให้ดี ว่าจะเริ่มต้นทำอะไรหรือว่าอะไรยังไงนะคะ ถ้าข้องใจอะไรอาจจะปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้คำปรึกษาคุณได้เรื่องของความมั่นคงเรื่องของการเงินหรือปรึกษาในเรื่องของการระบายนะคะ ความรู้สึกเรื่องราวของความรักก็ได้เช่นกัน ก็ลองปรึกษาหรือว่าพูดคุยกับผู้คนรอบข้างดูนะคะ กับเพื่อนแบบนี้ก็ได้กับผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ เพราะฉะนั้น ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วันนี้ สวัสดีค่ะ